พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า สรุปรวบยอดหนังสือยะโฮสุอา ผู้วินิจฉัย และประวัตินางรูธ สัปดาห์ที่ 10 โครงร่าง นางรูธเลือกสรรเป้าหมายของเธอ ใช้สิทธิของเธอ แสวงหาที่พักสงบของเธอ และได้รับบำเหน็จสำหรับแผนการบริหารของพระเจ้า ข้อพระคัมภีร์ ประวัตินางรูธบทที่ 1 ถึง 4 วันพุธและวันพฤหัส โรมัน 3 หนังสือประวัตินางรูธบทที่ 2 กล่าวถึงนางรูธซึ่งเป็นผู้ที่ได้หันจากภูมิหลังที่เป็นคนนอกศาสนา กลับมาสู่พระเจ้า ได้ใช้สิทธิของเธอในการมีส่วนในผลผลิตที่อุดมสมบูรณ์ ในมรดกของผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกสรร อาราบิก 1 นางรูธได้ใช้สิทธิของเธอ ในการเก็บเกี่ยวข้าวที่ตกหล่นตามสถานะทั้ง3ชั้นของเธอ คือคนต่างแดน คนยากจน และหญิงม่าย การที่เธอเก็บข้าวที่ตกหล่นนั้น ไม่ได้เป็นการร้องขออย่างขอทาน แต่เป็นสิทธิของเธอ อาราบิก 2 กฎเกณฑ์ของพระเจ้าเกี่ยวกับการเกี่ยวข้าว คือหากชนชาติอิสราเอลเหลือข้าวที่หัวมุมคันนา และข้าวที่ตกหล่นไว้สำหรับคนยากจน คนต่างแดน และหญิงม่าย พระยะโฮวาก็จะทรงอวยพรแก่พวกเขา เลวีติโกบทที่ 23 ข้อ 22 บทที่ 19 ข้อ 9 ถึง 10 พระบัญญัติบทที่ 24 ข้อ 19 อาราบิก 3 โบอัสได้เชื่อฟังกฎเกณฑ์นี้ ดังนั้นเขาจึงเป็นพยานได้ถึงความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ที่เขามีต่อพระยะโฮวา ภายใต้อำนาจสิทธิขาดของพระเจ้า กฎเกณฑ์ข้อนี้คล้ายกับว่าจะถูกเขียนขึ้นมาสำหรับบุคคลผู้เดียว นั่นก็คือนางรูธนั่นเอง อาราบิก 4 นางรูธมีสิทธิที่จะรับสุขผลผลิตของแผ่นดินงาม หลังจากที่เข้ามาในดินแดนนี้แล้ว เราก็มีสิทธิที่จะรับสุขพระคริสต์เป็นแผ่นดินงามของเรา หลังจากที่เราได้เชื่อในพระองค์เช่นกัน การที่นางรูธได้ใช้สิทธิของเธอ มารับและถือครองผลผลิตของแผ่นดินงามนั้น เป็นเครื่องหมายเล็งว่า หลังจากที่เราเชื่อเข้าสู่พระคริสต์และได้เข้าสนิทกับพระองค์ อย่างเป็นอินทรียภาพในวิญญาณแห่งการเข้าสนิทของเรา วงเล็บโรมบทที่ 8 ข้อ 16 1 โครินธ์บทที่ 6 ข้อ 17 เราก็ต้องเริ่มแสวงหาพระคริสต์เพื่อที่จะได้รับ ถือครอง ประสบการณ์ และรับสุขพระองค์ วงเล็บฟิลิปปอยบทที่ 3 ข้อ 7 ถึง 16 อาราบิก 5 หนังสือเล่มนี้ได้บรรยายถึงหนทาง ฐานะ คุณสมบัติ และสิทธิของคนบาป ในการมีส่วนในพระคริสต์และรับสุขพระคริสต์ตามการกำหนดของพระเจ้าแล้ว เราซึ่งเป็นผู้ที่ได้เชื่อเข้าสู่พระคริสต์ก็ได้ถูกกระทำให้มีคุณสมบัติและฐานะที่จะสามารถอ้างอิงในการรับสุขพระคริสต์ได้ วงเล็บโคโลไซบทที่1ข้อ12 วิวรณ์บทที่2ข้อ7 บทที่12ข้อ14 อาราบิก 6 หนังสือประวัตินางรูธ เป็นการเล่าเรื่องที่น่ารัก น่าประทับใจ ทำให้ผู้คนเชื่อมั่น และสยบผู้คน ในเรื่องราวที่หอมหวนในบทที่2นั้น ได้บ่งชี้เป็นนัยถึงแบบเล็ง4ประการ วงเล็บ1 โบอัสซึ่งเป็นผู้มั่งมีนั้น วงเล็บข้อ1 เป็นแบบเล็งถึงพระคริสต์ผู้ทรงมีคุณสมบัติอันศักดิ์สิทธิ์อย่างอุดมสมบูรณ์ วงเล็บ2โครินธ์บทที่12ข้อ7ถึง9 วงเล็บ2 ทุ่งนาในแผ่นดินงามที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ วงเล็บประวัตินางรูธบทที่2ข้อ2ถึง3 เป็นแบบเล็งถึงพระคริสต์ผู้ครอบคลุมสรรพสิ่ง ทรงเป็นแหล่งกำเนิดของผลผลิตฝ่ายวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ทุกประการ เพื่อมาเป็นการหล่อเลี้ยงแห่งชีวิตของผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกสรร วงเล็บฟิลิปปอยบทที่1ข้อ19ถึง21ก วงเล็บ3 ข้าวบาเล่และข้าวสาลี วงเล็บประวัตินางรูธบทที่2ข้อ23 เป็นแบบเล็งถึงพระคริสต์ผู้เป็นวัตถุดิบสำหรับการทำอาหาร ให้แก่ทั้งพระเจ้าและพลไพร่ของพระองค์ วงเล็บเลวีติโกบทที่2 โยฮันบทที่6ข้อ9 ข้อ33 35 วงเล็บ4 นางรูธเป็นหญิงชนชาติโมอาบ เป็นคนบาปนอกศาสนาที่ห่างเหินจากพระสัญญาของพระเจ้า วงเล็บบทเพลงสรรเสริญบทที่23ข้อ3 เทียบเอเฟโซบทที่2ข้อ12 เธอกลับได้รับสิทธิให้มีส่วนในการเก็บข้าวที่ตกหล่น ในขณะที่ผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกสรรกำลังเก็บเกี่ยวรวงข้าวนั้น กรณีนี้เป็นแบบเล็งถึงสุนัข ต่างชาติที่ได้รับสิทธิพิเศษในการรับส่วนในเศษขนมปังที่ตกอยู่ใต้โต๊ะ ซึ่งเป็นส่วนของพลไพร่ที่พระเจ้าทรงเลือกสรร วงเล็บมัทธิวบทที่15ข้อ21ถึง28 และข้อ27คำอธิบาย1 สัปดาห์ที่10 วันพฤหัสบดี การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า ประวัตินางรูธบทที่2ข้อ8 แล้วโบอาสจึงกล่าวแก่รูธว่า อย่าไปเก็บข้าวที่ตกในนาอื่น แต่จงอยู่ใกล้ๆพวกสาวใช้ของฉัน ประวัตินางรูธบทที่2ข้อ11ถึง12 แต่โบอาสตอบนางว่า ทุกอย่างที่เจ้าได้ปฏิบัติต่อแม่สามีของเจ้า อีกทั้งเจ้ายอมจากบิดามารดาและบ้านเกิดเมืองนอนของเจ้า ขอพระยะโฮวาทรงตอบแทนการกระทำของเจ้า และขอให้พระยะโฮวาพระเจ้าของอิสราเอล ซึ่งเจ้าเข้ามาลี้ภัยใต้ร่มปีกของพระองค์นั้น ประทานบำเหน็จอันบริบูรณ์แก่เจ้า ในประวัตินางรูธบทที่2ข้อ8ถึง13เราเห็นถ้อยคำแห่งพระคุณที่โบอาสพูดกับนางรูธ เมื่อนางรูธได้ยินถ้อยคำเหล่านี้ เธอก็ก้มตัวลงซบหน้าลงถึงดิน และถามโบอาสว่า เหตุใดดิฉันจึงได้รับความโปรดปรานในสายตาของท่าน ท่านจึงเอาใจใส่ดิฉัน ทั้งๆที่ดิฉันเป็นเพียงคนต่างแดน วงเล็บข้อ10 โบอาสตอบว่า ทุกอย่างที่เธอได้ปฏิบัติต่อแม่สามีของเธอ ตั้งแต่สามีของเธอสิ้นชีวิตแล้วนั้น มีคนมาเล่าให้เขาฟังหมดแล้ว โบอาสไม่เพียงพูดกับนางรูธด้วยความกรุณาเท่านั้น แต่ยังสำแดงใจกรุณาต่อนางด้วย วงเล็บข้อ 14ถึง16 พอถึงเวลารับประทานอาหาร โบอาสก็บอกเธอให้มารับประทานอาหาร ส่งข้าวคั่วให้เธอ และเธอก็รับประทานจนอิ่ม เมื่อเธอลุกขึ้นไปเก็บข้าวที่ตกหล่น โบอาสก็กำชับพวกคนใช้หนุ่มของเขา ให้เธอเก็บข้าวที่ตกหล่น ท่ามกลางฟ่อนข้าวที่ตั้งยืนอยู่ด้วย อย่าได้ตำหนิเธอเลย แล้วเขาก็กล่าวแก่พวกเขาต่อไปว่า จงดึงข้าวออกจากฟ่อนทิ้งไว้ให้นางเก็บบ้าง อย่าต่อว่านางเลย วงเล็บข้อ 16 เลือกอ่านข่าวสาร เมื่อนางรูธไปบอกนางนาอามีว่า เธอไปเก็บข้าวที่ตกหล่นอยู่ในทุ่งนาของโบอาส นางนาอามีจึงพูดกับเธอว่า ขอพระยะโฮวาทรงอวยพรเขาเถิด ความเอ็นดูรักใคร่ของพระเจ้าไม่ละไปจากผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ หรือผู้ที่สิ้นชีวิตไปแล้ว วงเล็บประวัตินางรูธบทที่2ข้อ20ก จากนั้นนางนาอามีบอกนางรูธว่า ชายคนนั้นเป็นคนสนิทของพวกเขา เป็นญาติคนหนึ่งของพวกเขา วงเล็บข้อ20 ในข้อ 22 นางนาอามีกำชับนางรูธว่า ดีแล้วลูกเอ๋ย ที่เจ้าจะไปทำงานกับพวกสาวใช้ของเขา เพื่อผู้อื่นจะไม่พบเจ้าในทุ่งนาอื่น สิ่งที่อยู่ในใจของนางนาอามี ไม่เพียงต้องการให้นางรูธรับส่วนในความอุดมสมบูรณ์ของโบอาสและได้รับความอิ่มหนำเท่านั้น แต่ยังต้องการให้โบอาสมาเป็นสามีของนางรูธและให้กำเนิดบุตรเพื่อนามของอบิเมเลกด้วย นางรูธซึ่งได้หันจากเบื้องหลังที่เป็นคนนอกศาสนา กลับมาสู่พระเจ้านั้น ได้ใช้สิทธิของเธอในการมีส่วนในผลผลิตที่อุดมสมบูรณ์ ในมรดกของผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกสรร นางรูธชาวโมอาบได้มายังแผ่นดินงามในฐานะคนต่างแดน นางรูธได้ใช้สิทธิของเธอในการเก็บเกี่ยวข้าวที่ตกหล่นตามสถานะทั้ง3ชั้นของเธอ คือคนต่างแดน คนยากจน และหญิงม่าย แม้ว่าเธอจะยากจน แต่เธอก็ไม่เคยขอทาน การเก็บเกี่ยวข้าวที่ตกหล่นนั้น ไม่ใช่เป็นการขอทาน แต่เป็นสิทธิของเธอ หนังสือประวัตินางรูธได้บรรยายถึงหนทาง ฐานะ คุณสมบัติ และสิทธิของคนบาป ในการมีส่วนในพระคริสต์และรับสุขพระคริสต์ ถ้าพิจารณาตามการกำหนดของพระเจ้าแล้ว เราซึ่งเป็นผู้ที่ได้เชื่อเข้าสู่พระคริสต์ก็ได้ถูกกระทำให้มีคุณสมบัติและฐานะที่จะสามารถอ้างสิทธิในการรับสุขพระคริสต์ได้ กรณีนี้หมายความว่าวันนี้เราไม่จำเป็นต้องร้องขอต่อพระเจ้าให้ช่วยเราให้รอด เราสามารถไปหาพระเจ้าเพื่อที่จะรับเอาความรอดจากพระองค์มาเป็นของเราได้เลย เรามีฐานะ คุณสมบัติ และสิทธิที่จะรับเอาความรอดจากพระเจ้าได้ นี่คือมาตรฐานที่สูงสุดในการต้อนรับกิตติคุณ หนังสือประวัตินางรูธเป็นการเล่าเรื่องที่น่ารัก น่าประทับใจ ทำให้ผู้คนเชื่อมั่นและสยบผู้คน ในเรื่องราวที่หอมหวนในบทที่2นั้น ได้บ่งชี้เป็นนัยถึงแบบเล็ง4ประการ โบอัสซึ่งเป็นผู้มั่งมีนั้น วงเล็บข้อ1 เป็นแบบเล็งถึงพระคริสต์ผู้ทรงมีพระคุณอันศักดิ์สิทธิ์อย่างอุดมสมบูรณ์ วงเล็บ2โครินธ์บทที่12ข้อ9 ทุ่งนาในแผ่นดินงามที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ วงเล็บประวัตินางรูธบทที่2ข้อ2ถึง3 เป็นแบบเล็งถึงพระคริสต์ผู้ครอบคลุมสรรพสิ่ง ทรงเป็นแหล่งกำเนิดของผลผลิตฝ่ายวิญญาณ อันศักดิ์สิทธิ์ทุกประการ เพื่อมาเป็นการหล่อเลี้ยงแห่งชีวิตของผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกสรร วงเล็บฟิลิปปอยบทที่1ข้อ19ขอ ข้าวบาเล่และข้าวสาลี วงเล็บประวัตินางรูธบทที่2ข้อ23 เป็นแบบเล็งถึงพระคริสต์ผู้เป็นวัตถุดิบสำหรับการทำอาหาร ให้แก่ทั้งพระเจ้าและพลไพร่ของพระองค์ วงเล็บเลวิติโกบทที่2โยฮันบทที่6ข้อ9ข้อ33และ35 นางรูธเป็นหญิงชนชาติโมอาบ วงเล็บพระบัญญัติบทที่23ข้อ3 เป็นคนบาปนอกศาสนาที่ห่างเหินจากพระสัญญาของพระเจ้าวงเล็บเอเฟโซบทที่2ข้อ12 กลับได้รับสิทธิให้มีส่วนในการเก็บข้าวที่ตกหล่นในขณะที่ผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกสรรกำลังเก็บรวงข้าวนั้น กรณีนี้เป็นแบบเล็งถึงสุนัขต่างชาติที่ได้สิทธิพิเศษในการรับส่วนในเศษขนมปังที่ตกอยู่ใต้โต๊ะ ซึ่งเป็นส่วนของพลไพร่ที่พระเจ้าทรงเลือกสรร วงเล็บโกโลไซบทที่1ข้อ12 มัทธิวบทที่15ข้อ25ถึง28